Take it down ตัวช่วยจัดการลบภาพอนาจารที่เจ้าตัวไม่ยินยอม หรือเนื้อหาทางเพศที่ไม่เหมาะสมบนโลกออนไลน์สำหรับผู้ที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีค่ะ สวัสดีค่ะ GeekTech รู้ทันภัยออนไลน์ง่ายๆกับอุ้มค่ะ Take it down นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการช่วยเหลือผู้เสียหายจากการถูกนำภาพหรือว่าวิดีโอที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางเพศ โดยการช่วยลบแล้วก็หยุดการส่งต่อ ในขณะที่ผู้เสียหายที่อยู่ในภาพหรือว่าวิดีโอนะคะ มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ก็จะนำรูปภาพแล้วก็วิดีโอเหล่านี้เนี่ยออกจากเว็บไซต์หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆบนโลกออนไลน์ ซึ่งจะป้องกันความเป็นส่วนตัวนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ Take it down นะคะ ได้รับการพัฒนาโดยศูนย์เพื่อเด็กหาย และถูกฉวยผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกาค่ะ มีบริษัทหรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ที่พวกเราเห็นอยู่นะตอนนี้เนี่ย ร่วมมือกันช่วยสแกนเพื่อลบรูปภาพและก็วิดีโอเหล่านั้นออกไป และที่สำคัญ Take it down รองรับภาษาไทยด้วยนะคะ และ Take it down เหมาะกับใครบ้าง Take it down ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีวิดีโอหรือว่าภาพเปลือยบางส่วนของตนเองนะคะ หรือว่าจะเป็นภาพที่อยู่ในสถานการณ์ทางเพศที่ไม่เหมาะสม ซึ่งถ่ายไว้เมื่อตอนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค่ะ สามารถเข้าใช้บริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทุกกรณีค่ะ ขั้นตอนการเข้าใช้บริการก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่กดที่เว็บไซต์ตรงนี้เลย take it down dot n c m e c dot org นะคะ จากนั้นก็เลือกภาษาที่เราต้องการแล้วก็กดเริ่มได้เลยค่ะ เอาล่ะ เมื่อเรากดเริ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการกรอกอายุแล้วก็กรอกแบบสอบถามค่ะ และขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คืออัปโหลดรูปภาพของเราที่ต้องการจะลบค่ะ แล้วก็กดยืนยันพร้อมกดส่งข้อมูลได้เลยค่ะ ระบบของ Take it down นะคะ จะสร้าง Digital Footprint ที่เรียกว่าค่า hash ให้กับรูป แล้วก็จะใช้ข้อมูลนั้นนะคะ ตามลบรูปภาพที่อยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆออกไปค่ะ แต่เอ๊ะ รูปที่พวกเราอัปโหลดลง Take it down เนี่ย จะถูกส่งต่อหรือเปล่า ทุกคนสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่ารูปที่พวกเราอัปโหลดลงไปเนี่ย จะถูกลบเหลือเพียงแค่ค่า hash เท่านั้น ฉะนั้นสบายใจได้เลยว่ารูปของเราจะไม่ถูกเผยแพร่ต่อแน่นอนค่ะ ในโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยข้อกังวลเกี่ยวกับการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคล และก็ความเสี่ยงต่างๆ และหากคุณคือหนึ่งในผู้เสียหายที่มีภาพหรือว่าวิดีโอที่มีเนื้อหาทางเพศที่ไม่เหมาะสม คุณสามารถใช้บริการจาก Take it down เพื่อช่วยจัดการแจ้งลบภาพเหล่านั้นได้เลยค่ะ แล้วกลับมาสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันการตกเป็นเหยื่อภัยออนไลน์กับพวกเรา GeekTech ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มของสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ PSUBroadcast แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย